ปังจนฉุดไม่อยู่ เปิด6ดาราสาวรับบทเมียน้อย สุดแซ่บแบบสะท้านจอ งานนี้เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วจริงๆ กับความแรงความแซ่บของเราดาราสาว ที่พลิกบทบาทมารับบทเป็นเมียน้อย ได้อย่างถึงพริกถึงขิงสุดๆ จนคนดูนั้นอินไปตามๆกัน แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 6 เจนนิส เจนิสตา ไม่มีใครไม่ยอมรับกับฝีมือการแสดงขั้นเทพของเธอเลยล่ะค่ะสำหรับสาวนางร้ายหน้าเก๋อย่างสาวเจนนิส เจนิสตา ที่ไม่ว่าบทร้ายบทแรงแค่ไหน สาวเจนนิสก็สู้สุดใจเสมอ โดยเฉพาะหลังๆ มักจะได้รับบทเป็นเด็กเสี่ยหรือเมียน้อย สาวเจนิสก็ตีบทแตกตลอด อย่างซีรีส์ Club Friday The Series และละครเรื่องสามีสีทองในบทบาทของหอมนาน เรียกได้ว่า up level ความแรงขึ้นเรื่อยๆ สมกับเป็นดาวร้ายดวงใหม่ของวงการจริงๆ อันดับ 5 มุกวรณิตด้านนางเอกสาวสวยอย่างมุกวรณิตที่สลัดลุคใสมารับบทเป็นเมียน้อย ที่ชื่อชราธรแบบไม่ได้ตั้งใจในละครเรื่องเมียน้อย บอกได้เลยว่าเรื่องนี้สาวมุกนั้นกลายเป็นเมียน้อยที่น่าสงสารและถูกกระทำแถมยังได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่หลายท่าน ซึ่งจากบทนี้เองทำให้กระแสแรงและดีเกินคาด ในขณะที่เธอก็บอกว่าเป็นการพลิกบทบาทที่ท้าทายอย่างมาก และก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกหนึ่งชิ้นของเธอเลยล่ะค่ะ อันดับ 4 พิมพิมประภา หลังจากผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ นางเอกสาวหน้าหวานอย่างพิมพิมประภา ก็โดดมาร่วมงานละครรีเมคสุดแซ่บทันทีสำหรับละครเรื่องเมียหลวง 2021 ที่เธอมารับบทเป็นออนอิน ซึ่งเป็นบทบาทที่แซ่บมากๆ และน่าจะได้ชมกันในเร็วๆนี้ แต่เธอก็มีอีกเรื่องที่ไม่ต้องอดทนรอ นั่นก็คือเรื่องโฉมโชดกับบทบาทของฟ้าพี่เลี้ยงสุดแซ่บที่เป็นเมียน้อยอีกเรื่องด้วยเช่นเดียวกัน และถ้าใครได้ดูก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยล่ะค่ะ ว่าสาวพิมพ์นั้นเล่นดี ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ อันดับ 3 มารีเบอร์เนอร์ ต้องบอกเลยว่าเป็นดาราสาวที่ได้รับบทเมียน้อยแล้วเปรี้ยง ปัง ทะลุจอสุดๆสำหรับสาวมารีเบอร์เนอร์ในบทบาทของกัญญา จากละครเรื่องเมีย 2018 ที่แม้ละครเรื่องนี้จะจบไปแล้วหลายปี แต่ก็ถือได้ว่าเป็นผลงานชิ้นใหญ่ของเธอที่หลายคนพูดถึงอยู่ตลอด พอนอกจากจะเป็นละครเรื่องแรกที่หันมาพลิกบทบาทจากนางเอกเป็นนางร้าย เธอก็ยังรวบรวมพลัง inner ทั้งหมดที่มีในตัวออกมาให้หลายคนได้เห็น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่เก่งครบเครื่องเลยจริงๆ อันดับ 2 นาวทิสานาถต่อกันที่นางเอกสาวสวยหน้าคมเจ้าบทบาทอย่างสาวนาวทิสานาถที่ได้รับบทเป็นเมียน้อยสุด strong แข็งนอกอ่อนในด้วยบทบาทของเมขลาในละครดังเรื่องแม่เบี้ยที่แน่นอนว่าสาวนาวนั้นถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดี ทั้งอารมณ์รักโลภโกรธหลง ยอมเป็นเมียน้อยทั้งที่รู้ว่ามันผิด ในขณะที่สาวนาวเองก็เคยออกมาบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เธอร้องไห้เยอะมาก และเป็นบทที่ยากและท้าทายสุดๆซึ่งหลายคนก็เห็นด้วยและขอชื่นชมเธอที่ทำได้ดีไม่ใช่เล่นเลยนั่นเอง อันดับ 1 กรีนอัษฎาพรยืนหนึ่งจริงๆสำหรับดาราสาวก้านยาวอย่างกรีนอัษฎาพรที่ต้องมารับบทเป็นลำนำเมียน้อยสุดแซ่บและหลายมากๆในละครเรื่องกระเช้าสีดา ซึ่งเรื่องนี้เธอปล่อยพลังความพีคทั้งหมดออกมาอย่างเต็มที่แสดงเข้าถึงบทบาทได้เป็นอย่างดี และก็เป็นลำนำที่สมบูรณ์แบบเป็นอย่างมาก เรียกว่าทำเอาแฟนละครนั้นถึงขั้นชังเธอกันทั้งประเทศ งานนี้แม้จะโดนเกลียด แต่เธอก็ภูมิใจที่ทำให้แฟนๆละครนั้นอินสุดๆเลยล่ะค่ะ